สบายดีสบายดี พี่น้องป้องปายทั้งในและต่างประเทศ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube ทุกสะทุกท่าน โอ้ย ลิ้นพันกัน Xin chào 안녕하세요 กูดบ่กูดติ Hello how are you 你好 พูดไปเรื่อยไม่รู้พูดถูกหรือเปล่าเนาะ ตอนนี้เรากำลังเดินทางจะไปเซเว่นสาขาที่สองที่มาตั้งอยู่ที่นครหลวงเวียงจันทน์กันกับ คนขับรถมือใหม่ที่เราเรียนขับรถด้วยกันมาเนาะ แล้วก็เลยมาซ้อมขับด้วย ขับลงตัวจริง ขับรถตัวเองเนาะ ไม่ใช่รถโรงเรียน ในคลิปก็จะได้ยินเสียงพูดคุยกันเรื่องการขับรถนิดหนึ่งเด้อ ต้องขอโทษด้วย แล้วก็ต้องพาพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านชมบรรยากาศข้างทางเดินทางไปเซเว่นด้วยกันเลยเด้อทุกคน บรรยากาศจะเป็นยังไงมาติดตามชมกันได้เลยเนาะ แล้วเราก็จะไปเบิ่งกันว่า ของขายในเซเว่นที่มาขายในลาวจะต่างจากมินิมาร์ทหรือห้างสะดวกซื้อในลาวแบบใดกันจะต่างกันอ่าเป็นตัวใดเนาะที่เอามาขายจะต่างกันแนวใดก็ต้องมารับชมนำกันเลยเนาะทุกคนเนาะ
ฟ้าวออกโต
เลขสองอะมันบ่มอดดอก มันต้องคอยปล่อย
แน่มันต้องค่อยๆ
มันต้องย้านมันมอดเลขสองเลขสองเลขสามอะบ่มอด
ซื้อได้บ่
อืม โอ้บาร์บีคิวพลาซ่ามันน่ะ
ใช่ใช่ใช่
ลิงลิงลิง
บิ๊กซี
มันออกแคมไอ้แนง
เออเบิ่งนึกว่าเลนทางนะเฮ้ย
เบิ่งเลนไหม
บิ๊กซีเราต้องคิดถึงรถที่อยู่ข้างหลังนะจ๊ะ ขับรถนะจ๊ะ ใกล้จะเปิดแล้วบิ๊กซีบิ๊กซีกล้องปีใหม่แหลมเลยเว้ยถ่ายแดดแดดนี่ถ่ายแดดแล้วแหลมเลย ปั๊บพัด วางเด้อรถทางข้าง กรุงศรีธนาคาร อาเซียนมอล เออตอนน่ะพาเด็กน้อยมาเรียนอยู่นี่เด้เนาะ โอ้เขากำลังสิเฮ็ดหยังอันนี้ โครงการ มันแต่ภาษาอังกฤษอ่านบ่ออก รถแลนด์โรเวอร์
ระวังเด้อ
มือสอง
ระวัง รถทางข้าง
รถแลนด์โรเวอร์อันนี้ของเขาอันนี้จอดอยู่นี่ของเขาเจ้า
รถมันขี่เข้ามานะมันมันเจ้าก็ขี่ตัดเข้าไปใน มันตั้มเลย
ทางหน้ามีรถน้อยกำลังจะออก ขี่ไปเป็นแถวกับเขาโลด ขี่ไปเป็นแถวกับเขาโลด
จอดจอดจอดเข้าไป
น่ะ เห็นบ่ มีช่องว่างแล้วเราก็แฟบแล้วแหละ อพาร์ตเมนต์ให้เช่า อันนี้ก็สายเที่ยวขอบใจ โอ้มีก้มหัวให้ขอบใจขอบใจอีก คนเกาหลีตัวค่ะ มันก็สิโดนแล้วมันบ่ได้ไป รถเราจอดให้ไป เราอยากไปแต่โดนใช่เนาะ นี่ก็คือคฤหาสน์ คฤหาสน์ของไผบ่ฮู้ โคตรเลย สวยหรู
เป็นเซเว่นมีบ่อนจอด
ใกล้จะถึงแล้วครับใกล้จะถึงเซเว่นแล้วครับ
เออมีบ่อนจอดอยู่
อันนี้ร้านอาหารและคาราโอเกะจีน
เด้ หน้าเซเว่นนั่นแหละ อี เขานี้ เขาฟังครับ
อันนี้ก็บ่ฮู้ว่าคฤหาสน์ไผอันนี้ก็หรูหราอลังการงานสร้าง ดูแต่กำแพงบ้านก็หมดไปหลายแสน และตรงข้ามนี้ก็เป็นไม่ใช่ละเซเว่นเซเว่นอีเลเว่น เนี่ยเซเว่นฮอดแล้วเซเว่น
เอ้ย โยนั่น โยโง่ค่ะ
กำลังเปลี่ยนคนขับรถ เอามามุมนี้คือเก่า มาเบิ่งบ้านหรู บ้านหรูบ้านรวยที่นครหลวงเวียงจันทน์ ไม่รู้บ้านใคร แต่ไม่ใช่บ้านเรา มันกินดองบางอย่างนี่ปะจ๊ะ
แม่นดอก อะไร
เขาให้ทางเราเราให้ทางเขาแล้วเขาจะให้ทางเราไหมทีนี้ พระแม่แนงลงไปขอทาง โบกแบบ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  โอ้ลืมลบ ลืมเอาแหนบมาลบ เมื่อไรฉันจะได้ข้าม เนี่ยข้ามมาแล้วได้ข้ามแล้ว ถึงแล้วเซเว่น สาขาที่สอง อยู่ที่นครหลวงเวียงจันทน์นะฮะ
ก็ได้ตีเนาะแป๊บเดียว
ได้อยู่ดอก คะแนนบตันทางออก ไปลง กูเป็นยางมาสามแถบแดง
อ๋อตำรวจบ่เห็นดอก ตำรวจเห็นแล้วเป็น
แถมแถมถับทางคนขาม หอยหอมหอม หอมอาหาร หอมหอมข้าวอุ่นอาหาร
ถามมันอยู่กันกันเนาะ
เอาเขาเวฟเด้มันมี มันมีเขาเวฟอ่ะเด้ ยังไง ป้า เขาเห็ดน้ำเปียกเบิด มีกาแฟโอวัลติน โอวัลตินกาแฟ ลาเต้ เด้กินบ่น้ำ
ไรจอกไร
ตัวนี้เป็นโคลา
จอกไร
โอ้โหคือกันแหละเด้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 
สิบพัน
ราคานี่เด้
สิบพันเหรอ
จอกน้อยสิบพันจอกใหญ่เออจอกกลางสิบหกพันห้าร้อยจอกใหญ่ สิบเอ็ดพันห้าร้อย
กินแล้วดีกว่า
มันก็คนละรสชาติเนาะ ไปหานมให้ร้านก่อน เขาก็เอามาแต่นมที่ว่าคนลาวมักกินเนาะคนลาวบ่มักกินเขาก็บ่เอามาเลย ตัวนี้บ่อาลีกินนะ แม่นว่าตัวนี้ รสจืดนี่ดิ เท่าใดอัน ห้าสิบเจ็ดพันได้แพ็คหนึ่งธรรมดา ตัวใดเนาะอาลีมันกินเนาะ ไฮคิว สูตรหนึ่ง มันบ่มีว่าตัวนั้นเนาะ บ่มี บ่มีซ้ำนม
เอ๊ะ
ตัวนี้บ่
ตัวนี้เด็ก
เออบ่นมตัวมัน
ต้องทำงาน แต่ถ้าแต่ถ้าเซเว่นเนี่ยเท่าที่ผมรู้มันจะเจอเรื่อง ต้องชดเชย เพราะผมว่าเซเว่นน่าจะช่วยระบายเยอะ ได้โป๊แบบ สองเดือนเลยเหรอ งั้นก็ไม่ทันแล้วสิ
โอ้เบียร์ เออเบียร์ขนาดหกนะ หกป่อง เบียร์ เบียร์นี่ เบียร์นี่นี่ เด้เบียร์ต่างประเทศ พวกนมกล่องบ่เห็นเนาะ อันนี้ จะเบิ่งตัวนมอาลีมันกินน่ะแหละ อ่ะตัวนี้ตัวนี้นำก็ได้ อ่าหมูหยอง หมูหยอง หมูหยองให้อาลี ตัวเจ้าสัวนี่แสบ เครื่อง เจ้าสัว กาแฟกาแฟ เรียบิต้า เครื่องกะบ่บ่หลายปานใดเนาะก็อยากซ้ำๆกับอันนั้น ซ้ำๆกับมินิมาร์ทลาว บ่หลายลื่นมินิมาร์ทลาวปานใด นี่ต่างก็มีพวกอันของเวฟนี่แหละ ของเวฟหลาย เอาพิชชาเวฟอ่ะ
แซ่บเลย
เออ นี่
อืม
เหมาะสำหรับแบบพวก
มาไว้
หิวกลางคืน นี่เป็นตาแซ่บอยู่นี่ สามสิบเอ็ดพัน ทำก็ซื้อเขาข้างทาง <laughs> แต่แนงบ่เอาบ่ของกิน แค่สามผักโขมชีส สามสิบสามพัน เด้พิซซ่า เดี๋ยวยังอันนั้นไหม สิบอก อันนี้สักแปดพัน อันนี้สักแปดพัน เป็นราคาเงินกีบ ราคาเงิน ชีส บ่มีของหวานเลย ของหวานอยู่นี่ โอ้สามสิบห้าพัน อันนี้เขาสองพัน
เรา
เอานี่ปะ แฮมไข่เค็ม อ่ะพอแหละ เต็ม เงินสิบพอ
ขายกันนี่ไม่เอากิน
เออ ก็ส่วนหลายเขาก็มาซื้อแนวกินอะไรส่วนหลาย ขนมจีบซาลาเปาเพิ่มบอ
เข้ามา
ระวังล้ม บ่แม่นระวังให้เข่า สรุป ร้านเซเว่น กับมินิมาร์ทหรือ ร้านสะดวกซื้อที่เปิดมาก่อนหน้าที่จะมีเซเว่น ของขายที่แตกต่างกันก็คือขนมจีบซาลาเปาแล้วก็อาหารที่อุ่นไมโครเวฟเป็นแฮมเบอร์เกอร์เป็นพวก อาหารกล่อง แล้วก็น้ำ ที่ไปเติมน้ำแข็งแล้วก็เติมน้ำเอาเองนั่น ไม่มีในมินิมาร์ทที่เป็นของคนลาวแต่ของอื่นๆมีขาย อยู่แล้วก่อนหน้าที่มีเซเว่นมาเปิดที่ลาว อันนี้พูดให้คนที่ไม่เคยมาลาวเข้าใจเพราะเห็นคอมเมนต์บางท่านก่อนที่จะเปิดเซเว่นเห็นเขาลงกันใน เฟซบุ๊ก เหมือนพูดเหมือนว่าที่ลาวไม่เคยมีมินิมาร์ทหรือร้านสะดวกซื้อแบบนี้สักที่เลยแต่แค่ไม่ได้ซื้อไม่ได้ใส่ชื่อว่าเซเว่นแค่นั้นเขาก็ใส่ชื่อตาม ชื่อของคนที่เป็นเจ้าของร้านสะดวกซื้อ อันนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมและกดติดตามคลิปของเราเนาะขอบคุณมากๆขอให้มีความสุขความเจริญทุกท่านค่ะ